เฮ้ย เมื่อคืน500ตอนนี้10,000เดี๋ยวก็500อะไรแก
อะไรวะทำไมขึ้นราคาเร็วอย่างเงี้ย
เดี๋ยวก็500อีกแล้ว
ประมาณ 7,000 8,000 ก็พอได้นะ
สามกระป๋องอ่ะเดี๋ยวก็500
มาอย่างวะ
ไอ้หานั่นพอขายพอ search ลงขายได้เสร็จปุ๊บพอโพสลงไปขายได้ปุ๊บแม่งลบกระทู้ทิ้งเลยมันถามหน่อยว่าบ้านมันอยู่ไหนวะ
ลบพวกนี้มันต้องลบเพราะไม่งั้นนะเดี๋ยวมันจะมีคนโทรมาตามอีก
ได้ผมจะถามว่าบ้านอยู่ไหนบอกอยู่คลองสี่ผมไม่เคยเห็นมีใครขี่แล้ววะแถวคลองสี่อ่ะ
โทรไม่หยุด
ก็ไปโพสต์ไว้ในกระทู้เลยเดี๋ยวก็มา
ก็มันคงขายรถทิ้งไปแล้วละมั้งแล้วยังเหลือแต่กล่อง
ก็ดูไอ้คนนั้นดิไอ้โชคชัยสี่อ่ะที่ลงไว้อ่ะหายไปเลยเนี่ยบอกจะมาไหนวะ
KLX ป่ะ
เออ
ใช่เดี๋ยวเอง ผมอุตส่าห์แกล้งบอกทุกคนรออยู่หายจ้อยเลย รอรับน้อง
รอเมื่อคืนโผล่มาคันว่าใครบอก
เมื่อคืนไอ้นั่นผมมาคันผมนึกว่าไอ้นี่หรือเปล่าวะไม่ใช่
รอแล้วพี่รอแล้ว รอแล้วพี่
อามถ่ายดิจัดแสงหน่อยโอ้โห
ตาแจ็คก็กดโทรศัพท์ตลอดตาแจ็ค
ถ่ายแล้วถ่ายอยู่
อามตื่นยังวะ
ฮะ
ตื่นยัง
ตื่นแล้วง่วงเหงาที่ผายเหรอ
จะหลับอีกรอบแล้ว
มาแล้วนี่หว่า
เฮ้ยนี่ ใครเนี่ย แรปจ้า
ร้อนชิหายเลย
อะไร
ผมมีหน้าที่ถ่ายภาพเคลื่อนไหวครับ โหดูสองคนนี้เขากระหนุ่งกระหนิงกันมากเลย ตัวเอง
มาแล้วนกน่ะ
ตัวเอง
นกกะเช้ามันกลับบ้านเดี๋ยวนกกะบ่ายมาเข้ากะเชื่อกูไอ้นี่เลยกลับบ้าน
ดูตาคนนี้เนี่ยกระชากไวน่าดูนี่กระชากไวน่าดู
มันหยุดทำโอครึ่งวัน
ใช่
ที่ใส่แบบเนี้ยร้อน
กระชากไวมาก ไม่ร้อนหรือไงเนี่ย ฮะ
ว่าใส่อย่างเงี้ยไม่ร้อน
ผมร้อนหัว โอ้
ไม่ได้โม้
ไม่ได้โม้พี่ไม่ใช่สมรัก นี่เขาถ่ายเราด้วยถ่ายพี่ด้วยอ่ะคนเยอะ
ทำไมเราเดินกัน
นั่นแหละเขาถึงถ่ายรูปเรา
คนเรามันอย่างนี้แหละแล้ว